หัวใจไปหนึ่งหัวใจไปหนึ่งหัวใจไปหนึ่ง
สวัสดี
หา
เรากลับมาแล้วนี่ไง
แกเป็นใครอ่ะ
ฉันชื่อวาเนลเองทำไมถึงมองหน้าเราแบบนั้นหรอ
ไม่มีอะไรครับพี่
อาฮะนบดีแกต้องมาเป็นน้องเราหนึ่งวันเราสั่งอะไรให้แกทำแกก็ต้องทำเข้าใจไหม
อ้าวเราเป็นเพื่อนกันแล้วทำไมเราต้อง แบบว่าสั่ง
ถ้าแกไม่ทำเลยก็
โอ้ โอ้ คืออะไรเหรอครับ
แกคิดว่าจะดูว่าวันนี้แกจะโดนอะไร แกไม่มาแกโดนแน่ขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ไม่เอาอ่ะ ไม่ใช่คนเดิมไม่ใช่วาเนลคนเดิมที่รู้จักแล้วเนี่ยเฮ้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 ย
ไอ้ แกจะไม่ไปไหนไอ้รอสิ
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอพี่บึกพี่บึกใจเย็นพี่
แกเคยรังแกเรามาก่อนแกจำได้ไหมแกจะหนีเราไปไหนไอ้ตัวกระเปียก
พี่ผมขอโทษ
แน่จริงก็สู้เราให้ได้สิ
ตามไม่ทันดิ <laughs> ตัวใหญ่ซะเปล่าวิ่งตามไม่ทัน
นี่ไงถีบโดนแล้วหนึ่ง
แน่จริงก็จับให้ได้ดิ
แต่ถ้าแกตายเราจะไม่ปล่อยให้หมอชุบแกด้วย
เนี่ย ถ้าทำได้ก็ลองดู ไม่โดน ไม่โดน
โอ๊ย
โอ้พี่บึกช้าเป็นบ้าเลยว่ะอุ้ยอุ้ยเกือบโดนนั่นเนี่ย ครับ ไปแล้วไป
โอเคเราไม่ตีแกแล้วก็ได้เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเราไม่ตีแกแล้ว
เยอะเยอะ เฮ้ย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 ไม่เอาเราไม่ชอบคนใช้ความรุนแรง
เราไม่ได้ใช้เหมือนแกสักหน่อยแล้วแค่มีไว้ป้องกันตัว
ป้องกันบ้าบออะไรวิ่งไล่ขนาดนั้นอ่ะ